บนถนนที่ยาวไกล
กลับเข้าสู่เบรกสองครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับอยู่กันตรงนี้กับพี่เชานะครับช่อง
มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา
เคเบิลชาแนล
ทำให้ฟ้า
37 HD นะครับดูกันทั่วประเทศไทยนะครับ
ดูสดใส ในวันนี้
ในกลุ่มของสมาชิกนะครับรวมไปถึงการดูย้อนหลังที่หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับรวมไปถึง ID Line TV 406 นะครับหรือว่าจะไปที่ช่อง YouTube นะครับของลูกหนังติดล้อก็ติดตามชมได้เช่นเดียวกันนะครับเบรกแรกนะครับเป็นเรื่องกิจกรรมของฟุตบอลมาเบรกนี้นะครับไปติดตามเรื่องราวของชีวิตผู้คนกันนิดนึงนะครับความหลากหลายที่เกิดขึ้นในรายการของพี่เชานะครับเรียกว่าลุยกันทุกสนามลุยกันทุกเวทีนะครับไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอกระสังนะครับ1ผู้พิการนะครับที่เริ่มต้นจากการเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าจนเป็นครูฝึกนะครับเป็นการตัดแบบมีชื่อเสียงด้วยในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือครูบังอรโสภา นะครับพาไปติดตามชีวิตแบบยาวๆเลยนะครับในการพูดคุยกับคุณครูบังอรนะครับและพี่เชาวันนี้เวลานี้ล่ำลาก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้
ผ่านการรักษาเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่หาย ก็ใช้ชีวิตที่ว่าเป็นคนพิการแบบบ้านๆแม่ส่งไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าตั้งแต่อายุ 19 ค่ะ ก็พอไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ากลับมาก็มาเปิดร้านเล็กๆอยู่ที่บ้าน เพราะว่า ออนเรียนน้อยค่ะ ออนจบแค่ป.6 เอง ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ม.3 เพราะว่าตอนนั้นคือคนพิการเราไม่ค่อยได้ออกสังคมเนาะออนเริ่มเล่น Facebook แล้วก็โพสต์เรื่องราวของออนที่การตัดเย็บเสื้อผ้าของออนจะเป็นผ้าขม้าของบุรีรัมย์เอกลักษณ์ของบุรีรัมย์อะค่ะ อาจารย์ณรงค์ก็เลยให้โอกาสว่าบังออนสนใจในการเป็นวิทยากรสอนตัดเย็บเสื้อผ้าไหมก็เลยถามท่านว่าหนูทำได้เหรอ ท่านก็เลยให้ไปฝึกการสอนไปฝึก การอบรมไปสอนนะคะก็เลยได้ก้าวขึ้นมาเป็นครูสอนตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยค่ะลำบากนิดนึงนะคะในการอุปสรรคของคนนั่งวีลแชร์ก่อนที่จะเดินทางไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ามาเนี่ย ตอนต้องขึ้นมอไซค์พี่สาวขับไปส่งล้มก็มีค่ะหน้าฝนเนี่ยล้มชาวบ้านเขาคิดว่าแต่เราประสบอุบัติเหตุและขาหักเพราะเราล้มแล้วลุกไม่ได้ก็เลยบอกว่าหนูพิการมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะหนูเป็นแบบนี้แต่ก่อนมันไม่มีวีลแชร์ออนจะใช้ขานเอา แล้วก็เรียนพอไปเรียนรู้เช้าเย็นไปกลับทุกวัน ก็ไม่ย่อท้อทุกคนก็เขาก็พูดว่าเป็นคนพิการทำไมต้องเรียนทำไมต้องไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเขาไปขอทานได้ตังค์เยอะๆออนเลยบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่นิสัยของเราออนก็มีสองมือมีสมองออนสามารถทำงานได้ ออนก็เลยไปฝึกตลอดพอเรียนจบออกมาออนก็มาเปิดร้านเล็กๆมีตังค์ซื้อจักร ที่เป็นซิงเกอร์หัวดำราคาหมื่นกว่าบาท ที่มาไต่เต้าเป็นเปิดร้านจากที่คนไม่มีชื่อเสียง ในชุมชนของออนเอาไปเอามาทุกวันเนี้ยเขารู้จัก ออนในนามว่าร้านตัดเสื้อผ้าของอำเภอพลับพลาชัยต้องไปหาคนพิการชื่อบังออนที่เดินไม่ได้ค่ะ ก็เลยกลายออกมาเป็นแบบ ทางอำเภอเขาก็สนับสนุนมีงบประมาณสตรีพิการไปให้ในการฝึกอาชีพ ร้านของออนนะคะออนจะอยู่บ้านห้วยอุดมค่ะอำเภอพลับพลาชัยเป็นบ้านสองชั้นธรรมดาปกตินี่แหละค่ะก่อนมันจะเป็นเพิงที่พ่อเขาทำให้อะค่ะเป็นมุงหญ้าแฝกแล้วก็ขายของไปด้วย ออนจะมีจากเย็บหนึ่งจากโค้งหนึ่งจากแซกลังเดิมอีกหนึ่งค่ะ
ความเชื่อมั่นในการทำงานของคนพิการอยู่ที่ผลงานต่อสาธารณชน และการให้โอกาสลงมือทำ บังอร โสดาเป็นคนพิการที่มีฝีมือปราณีตด้านการตัดเย็บ
เต็มยังอ่ะพอ โอเคค่ะ เนี่ยอันนี้ต้องช่วยคนเขาจะไปหาออนเนี่ยเขาจะเรียกเลยว่าต้องไปหาช่างขาเป๋ที่เดินไม่ได้เป็นเอกลักษณ์ของออนเลยว่า ต้องไปหาช่างคนนี้นะและเขาจะเดินไม่ได้เลยเขาเป็นคนพิการในตำบลจันดุมนะคะ ก็จะมีทางคุณหมออำเภอพลับพลาชัยครูกศน.ที่ไปเข้าการสนับสนุนให้ออนตัดเย็บเสื้อผ้าให้อ่ะค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้ แต่พอชีวิตออนเปลี่ยนผันไปได้ออนไปรู้จักอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์ท่านก็เลย ให้ออนไปเป็นครูสอนตัดเย็บเสื้อผ้าอุปสรรคที่ออนเจอออนต้องลงพื้นที่เข้าไปพบคนพิการเองแม้กระทั่งผู้ดูแลเพราะว่าเขาบอกว่าจริงเหรอที่จะมีโครงการ มาสอนอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าสอนออกแบบ สอนตัดเย็บจนเป็นแล้วก็มีจักรให้ด้วยแล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย บางคนก็ท้อบอกว่าไม่ไปเรียนหรอก ไม่เชื่อในตัวโครงการของเราแต่พอเขาได้มาสัมผัส กลายเป็นว่าพอเขาได้มาสัมผัสเขาบอกเขาให้จริงๆครูสอนได้ มันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยแม้กระทั่งเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือไม่ออกออนเป็นคนพิการที่นั่งวีลแชร์ แต่ออนสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ ออนสามารถ ตัดเสื้อผ้าได้สามารถเย็บจักรให้ดูได้ว่ามันเป็นยังไงออกแบบให้ดู มันก็เหมือนว่าพอออนพูดอย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนใจจากที่เขาจะไม่มาเรียนเขาก็มาเรียนค่ะ เหมือนเขามีความเชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้นว่าขนาดครูเป็นคนพิการเขายังทำได้และเขาเป็นผู้ดูแล ที่มีคนพิการรออยู่ข้างหลังทำไมเขาจะทำไม่ได้ เขาก็เปลี่ยนใจไม่ลาออกค่ะเขาก็มาเรียนในโครงการของเราแต่กว่าจะประสบความสำเร็จที่ทำให้เขาเชื่อถือได้นี่ ยากเหมือนกันต้องลงไปหาเขาที่บ้านไปดูบ้านเขาไปคุยกับญาติพี่น้องเขาว่าเราไม่ได้มาหลอกเขา เราให้เขามาฝึกอาชีพจริงๆถ้าเขาทำได้เขาสามารถต่อยอดตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นเปิดร้านได้เลยค่ะเริ่มต้นคนไม่เป็นจักรเลยออนก็เข้าไปสอนเขาว่าการฝึกจักรเราต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะเราต้องเริ่มต้นตัวนี้ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ก็ไปนั่งบอกเขาทีละช็อตทีละแถว แล้วทีนี้ทำความน่าเชื่อถือที่ยอมให้เขายอมรับเราเราก็ทำงานให้เขาดูก่อนว่า อย่างการเย็บเส้นตรงการฝึกบังคับจากการออกแบบมันต้องไปอย่างนี้เราก็เริ่มต้นที่ว่าทำให้เขาเห็นก่อนว่าถึงเราจะพิการนั่งวีลแชร์แต่เราสามารถเย็บจักรให้เขาดูได้สามารถสอนเขาวัดตัวสามารถสอนเขาสร้างแบบได้เลยค่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนความคิด จากที่จะไม่เรียนเขาก็เปลี่ยนความคิดกลับมาเรียนไม่อยากหยุดเลยค่ะไม่อยากให้มีเสาร์อาทิตย์ทุกวันนี้อย่างในพื้นที่เนาะขอขอบคุณเทศบาลตำบลสองชั้นนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสมาคมคนพิการภาคตะวันออกอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์ที่นำสิ่งดีๆมาให้แก่คนพิการแล้วผู้ดูแลคนพิการจังหวัดบุรีรัมย์ขอขอบคุณสมาคมคนพิการด้านการเคลื่อนไหวจังหวัดบุรีรัมย์ที่เขาเป็นคนแนวหน้า หาผู้พิการหาผู้ดูแลมาเข้าอบรมลุยพื้นที่ด้วยกันอันนี้ขอขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์สมาคมคนพิการภาคตะวันออกร่วมมือกับโรตัสเราก็คงไม่มีโอกาสดีๆที่มอบให้แก่คนพิการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ชีวิตครูบังออนหนึ่งผู้พิการจังหวัดบุรีรัมย์ที่ฝ่าฟันมาถึงจุดเป้าหมายปลายทาง เธอเป็นผู้ให้ถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เข้าอบรมในโครงการที่เป็นคนปกติและคนพิการ แต่ด้านความรักสถานะครอบครัว เธอบอกว่ามันจบลงไปนานแล้ว และพร้อมที่จะเริ่มใหม่
คลำแล้วเหรอ โอเค คลำแล้วไม่ต้องมาหันหน้ามาหาหนูนะ
พี่ออนมีครอบครัวไหม
อ แต่งงานแล้วเลิกแล้วค่ะ มีลูกคนหนึ่ง แต่งงานกับคนปกติได้3 ปีค่ะ แล้วก็ มีลูกชายคนหนึ่งได้11 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ อยู่ตัวคนเดียวค่ะ
เหตุผลที่เลิกเพราะอะไรครับพี่ออน
เขาเป็นคนปกติเราเป็นคนพิการค่ะ เพราะเขาก็เหมือนว่า ใหม่ๆเขาก็คงจะคิดว่าดูแลเราได้ แต่พออยู่ด้วยกันไปสักพัก อย่างเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเขาต้องอุ้มเราขึ้นรถ เราไม่สามารถที่จะขึ้นเองได้ แล้วก็อย่างการทำงานของเราเราก็ไม่ค่อย ถ้าพูดถึงเรา ตอนนั้นออนก็ทำงานตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่บ้านนะคะ เขาไปขับรถ แล้วเขาก็คงไปเจอผู้หญิงคนใหม่ ค่ะ
พี่ออนคิดว่าความรักของคนพิการ มันคืออะไร ถ้าคนปกติกับคนพิการรักกันเนี่ยความพิเศษสำหรับสองคนนี้ที่มันแตกต่าง
ถ้าอย่างความรักระหว่างคนพิการกับคนปกติเหรอคะ คือคนปกติเนี่ยเขาต้องเข้าใจเรามากขึ้น เขาต้องมีเวลาให้เรามากขึ้น เพราะว่า อย่างน้อยๆเราเวลาเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยเราจะลำบากในการเดินทางหน่อยลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา มันต้องเห็นใจกันแบบมันใช้ความรักอย่างเดียวไม่ได้อะค่ะ มันต้องเอื้ออาทรต่อกัน มันต้องมีทั้งความรัก ความน่าสงสาร ความเห็นใจในตัวของเราเอง มันถึงจะอยู่ร่วมกันได้อะค่ะ
ทุกวันนี้มีคนมาชอบไหมพี่
มีค่ะ แต่ยังไม่กล้าตัดสินใจ เพราะเขาเป็นคนปกติ ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขา ถ้าเป็นไปได้ขอเลือกคนที่พิการเหมือนเรา แต่ขอให้เขาเดินได้ค่ะ
เดี๋ยวเทปนี้ออกไปจะมีคนพิการสมัครมาเยอะนะพี่
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้